นี้ถามดีนะคะ คงจะมีหลายๆท่านที่สงสัยอยู่เหมือนกัน ถามนิดค่ะ คือสงสัยค่ะ ว่าการที่บริษัทหรือเจ้าของธุรกิจเขาซื้อโดเมน .pi เป็นเจ้าของซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆ มันดีต่อบริษัทอย่างยังไง และถ้าไม่ซื้อหรือไม่จดโดเมน เขาไม่สามารถขายเพื่อรับเป็นพายเหรอคะ พยายามอ่านละค่ะ โอเค หนึ่ง เราลองคิดดูนะว่า ถ้าเราไปตลาด หรือไปห้าง อะ ไปในห้างเซ็นทรัลเนาะ ในห้างมีร้านกี่ร้าน อะ ในตลาดมีบล็อก A B C D ขายอะไรบ้าง ซึ่งตลาดนั้นชื่อว่าตลาดสมมุตินะ พอครูดาจะนึกถึงตลาดพูนทรัพย์ เพราะครูดาเป็นเพื่อนกับเจ้าของตลาดพูนทรัพย์เนาะ ในตลาดพูนทรัพย์เนี่ยมีร้านเยอะมากเลย แล้วใครเป็นเจ้าของโดเมนนั้น เจ้าของร้านนั้น เจ้าของพื้นที่นั้นครูดาหมายถึง ก็คือตลาด เจ้าของตลาดพูนทรัพย์ก็คือที่เป็นเพื่อนของครูดา แล้วร้านรวงต่าง ร้านรวงต่างๆที่ไป ไปเอ่อเช่าพื้นที่อะค่ะ เขามาเช่าพื้นที่ในตลาดพูนทรัพย์ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนอย่างธนาคารต่างๆ สมมติธนาคารไทยพาณิชย์ ก็มีชื่อว่าธนาคารไทยพาณิชย์ แต่เราลองดูในหมู่บ้านหนึ่งอะธนาคารไทยพาณิชย์เปิดกี่สาขา อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราเอ่อประมูลราคา เทสลา อ่ะ เอาอย่างเงี้ย ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ได้ เราก็สามารถเหมือนกับเป็นสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์อะค่ะ ได้ไทยพาณิชย์ .pi ที่เราน่ะประมูลมาได้ก็จะเป็นแอปของเรา เป็นเว็บไซต์ของเรา แทนก็ว่าอย่างทุกวันนี้เขาจะใช้ไทยพาณิชย์ ดอท คอม ถูกต้องไหมคะ เนี่ย แต่ถ้าเราประมูลเว็บไซต์นี้ขึ้นมาได้ก็จะเป็นของเรา เข้าใจไหมนี่ อ่า แล้วถ้าไม่จดชื่อโดเมนได้ไหม ไม่ได้ เพราะระบบนิเวศของเหรียญพายเนี่ยนะคะ มันเป็นเหมือนการรีเซ็ตโลกใบนี้เลยนะ มองระบบนิเวศ ยกตัวอย่างในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ ยกอำเภอจังหวัดหนึ่งอะ หมู่บ้านหนึ่งอะ ง่ายๆ แล้วเขา เหมือนเราเล่นขายของอะไรนะ ตอนเด็กๆอ่ะ ขายของกันอ่ะ อ่ะครูดามีเงินเงินใบไม้ ให้คนนี้คนนี้คนนี้ แล้วครูดาก็เป็นเจ้าของห้างนี้ แล้วในห้างของครูดาเนี่ยมีร้านค้าเยอะเลย ที่วางอยู่ แล้วเขาก็มาซื้อในห้างครูดา โดยใช้เงินใบไม้ที่ครูครูดาให้ไปนะคะ ซึ่งในนั้นก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีในหมู่บ้านนั้น เพราะทุกคนมีเงินหมดเลย เพราะครูดาได้เหมือนว่าเขาได้ได้เงินไปแล้วแล้วเราเล่นขายของกันนะนึกออกไหมคะ ตอนเราเด็กๆอ่ะ อ่ะเราต้องไปทำงานไหม <laughs> ก็เราเล่นเกมอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ความเป็นอยู่ในหมู่บ้านก็จะแบบดีมากเลย อารมณ์ประมาณนี้ แล้วเมื่อกี้ครูดาพูดอธิบายถึง พอดีว่ามันเข้ามานะคะ เมื่อวานตอนครูดานั่งสมาธินะครูดามองเห็นภาพโลกทั้งโลกเนี่ยค่ะ มีแบบอารมณ์แบบเนี่ยค่ะ ระบบนิเวศของเหรียญพายเนี่ย จะสร้างโลกทั้งโลกอะค่ะ หมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกให้แบบมีระบบนิเวศที่ดี แลกเปลี่ยนกัน ไม่ต้องไม่ต้องแบบมีความขาดแคลนอะเนาะโอเค พอดีมีอย่างอื่นเข้ามาก็เลยแวบไปหายไปนิดหนึ่งโอเค กลับมาเนาะถ้าเราไม่ซื้อหรือไม่จดทะเบียนโดเมน เราทำไม่ได้มาเปิดมาเปิดเอ่อเป็นเจ้าของเว็บไซต์นั้นไม่ได้ ก็เพราะว่าระบบเหรียญพายเนี่ย ทุกคนที่เข้าไปซื้อเนี่ย คนคนนั้นต้องเป็นเจ้าของเอ่อหมายถึงว่าได้ผ่านการทำการยืนยันตัวตนแล้ว คือ เค วาย ซี แล้วนะคะ บริษัทก็เหมือนกัน เขาต้องยืนยัน เค วาย บี คือ Know Your Business เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสมมติเราช้อปปิ้งออนไลน์ ซื้อซื้อสั่งซื้ออย่างครูดาเคยเจอบางทีจนเดี๋ยวนี้ครูดาขี้เกียจแล้วอะเราสั่งซื้อของใช่ไหมคะ ของไม่มา เพราะเราไม่รู้จักเว็บไซต์ แต่เนี่ยเรารู้ว่าเราซื้ออยู่กับเว็บไซต์อะไร เพราะเว็บไซต์ที่ใช้ .pi น่ะได้ผ่านการทำ เค วาย บี คือการยืนยันตัวตนในระบบของเขาแล้ว ถ้าเราเป็นผู้บุกเบิก เราก็จะทำ เค วาย ซี เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามาในระบบ Pi Network ได้ ระบบนิเวศนี้ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีการป้องกันนะคะ ไม่ให้แบบเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> นี่ตีตีหนึ่งแล้วนะ บ้านกูดาเนี่ย พอดีอ่านข้อความนี้ คือมันมีระบบการป้องกันที่ดีอะค่ะ กูดาพูดแบบนี้นะ แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังของระบบบล็อกเชนนี้ ควอนตัม ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ยุคโลกอนาคต ซึ่งมาถึงแล้ว ทำไมครูดาเข้าใจควอนตัม เพราะครูดาฝึกสมาธิ จิตที่ว่างเปล่า ควอนตัมคือพลังงานที่แบบละเอียดมากเนาะ นะคะ อันนี้ครูดาพูดถูกไหม เดี๋ยวมีใครมา เอ่อ นะคะ คอมเมนต์เนาะ ก็เอาเป็นว่าครูดาพูด จริงๆครูดาก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายหรอกนะ แต่ครูดาพูดไปจากใจอะ เหมือนคุยกันเนาะ นะคะ คือพลังงานควอนตัมเนี่ย มันไม่สามารถแฮ็กข้อมูลได้ เพราะมันคือความว่างเปล่านะคะ เหมือนพลังจิตที่ว่างเปล่า แต่ตัวนี้จะเรียกว่า Quantum Financial System นะคะ Finish อ่า โอเค จำไม่ได้ คิว เอฟ เอส อะค่ะ ตัวย่อเนาะ เอาตรงๆ กูดาก็มาคุยเล่นๆนะ เพราะว่ามันดึกแล้ว กูดาก็นั่งสมาธิแล้วทำโน่นนี่ก็แบบมึนๆบางที แต่ว่าเอาที่เข้าใจเนื้อเรื่องก็พอ เอ่อ ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปประมูลเนี่ย สมมุติว่าครูดามีช่อง Icelandic thai สอนภาษา ครูดาก็เอาไปเข้าร่วมนะคะ กิจกรรมนี้ได้ ก็ตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาเริ่มให้มาประมูลเว็บไซต์ของครูดาที่ เอ่อ สิบพาย อันนี้คือขั้นต่ำ สิบพาย ทุกคนสามารถตั้งได้ค่ะ นะ สิบพาย แล้วถ้าใครมาซื้อไป อ่ะ เราก็ คนที่ที่มาซื้อแบบประมูลได้สูงสุดอะค่ะ ชนะไปเขาก็ได้เป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้ที่ครูดาตั้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเราไปตั้งอะเราต้องเสียสิบพายก่อน เพราะฉะนั้นเราเป็นแค่ผู้ดูกันก็พอนะ ใช้เงินก็พอ แต่ดีมากค่ะที่ถาม เพราะว่าถ้าเราดูในนี้นะ เมื่อกี้ครูดาเพิ่งดู Facebook ของน้องๆเข้าไปเนาะ หลายท่านจะ พอดีจริงๆครูดาก็ได้ทำวิดีโออธิบายไว้คร่าวๆแล้วเนาะ ตั้งแต่วันแรก พอดีมีคนแชร์วิดีโอนี้ไป เดี๋ยวมาดูของน้องอภิชาติเนี่ย น้องเขาเนาะ เขาพูดดีนะ เนี่ย เห็นไหมคะ มีอย่าง เค วาย เค เค เอฟ ซี Pie ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมีผู้ประมูลนะคะ ไปแล้ว ราคาสูงสุดอยู่ที่ยังไม่ไปแล้ว หมายถึงว่าได้ได้ยื่นประมูลนะคะ ไป อ่ะ ไปแล้วอยู่ที่ราคา สาม ร้อยเก้าสิบสามพาย นี่คือราคาสูงสุดเนาะ อาจจะมี เพราะมันถึงวันที่ เอ่อ ยี่สิบแปด มิถุนา ถ้าครูดาจำไม่ผิดนะ เอาเป็นว่าครูดามึนๆอยู่นะ <laughs> ช่างมันเถอะตรงนั้น เอาแต่แต่เรื่องที่อยากจะเข้าใจก็พอเนาะ ก็เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ central dot pi ไหมคะ เราอยากใช้เว็บไซต์ของเขาไหมชื่อเนี่ย แล้วเราก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ .pi อะค่ะ แล้วทีนี้แทนที่จะเป็น central dot com อะค่ะ เข้าใจไหมนี่ เนาะ ทีนี้มีอยู่อย่างหนึ่ง เราจะเห็นเนี่ยค่ะ เอ่อ get pi ก็โอเค แป๊บหนึ่งเนาะ เอ่อ ครูดาชอบตรงนี้มากที่อ่านของน้องเขา แต่ว่า เอ่อ ยังไม่ได้เนี่ยค่ะ เราจะเห็นตรงเนี้ยชัดมากเลย นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่านี่มันเป็นเว็บสองอยู่นะ เนี่ย .com net อะ ซึ่งสมัยก่อนตอนที่ครูดาเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตตอนแรกๆก็จะเป็น .net นะคะ โน่นนี่ แล้วพวกเราเนี่ยที่เขา เขาเอ่อใช้เว็บไซต์ของเขาอะ google dot com หรือ .net อะ ได้เห็นไหมคะ พอมาถึงตรงเนี้ย ถ้าเราประมูล google dot net เข้าไอ้ .pi เข้ามาได้ แล้วมันใน Google เนี่ย นะคะ ในเว็บไซต์ในเนี้ยมันมีมันมีอะไรอีกเยอะเลย ใช่ไหมคะ มีที่แบบ แอปพลิเคชันโน่นนี่ของเขาเห็นไหมคะ แต่เขาก็มี wallet ของเขาเหมือนกันนะ Google น่ะ นะคะ แล้วอย่างเนี้ยของของ Pi เนี่ยจะมี utility นะคะ คือบริที่ Know Your Business เยอะมากอยู่ในนี้ นะคะ เนาะ ก็มี wallet โน่นนี่ มาดูคำถามต่ออีกนิดนึง เขากำลังคุยกัน ใช่ครับตามที่คุณเข้าใจ เยี่ยมครับที่ตามข้อความ เป็นเจ้าของธุรกิจเขาซื้อโดเมนเป็นเจ้า อืม คือสงสัยค่ะว่าการที่บริษัทหรือเจ้าของธุรกิจเขาซื้อโดเมนเป็นเจ้าของซื้อสินสินค้าหรือบริการนั้นๆ มันดีต่อบริษัทยังไง อ๋อ ตรงนี้กูได้ยังไม่ได้ตอบค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ มันก็ต้องดีกับบริษัทเขาสิคะ เพราะเขาจะได้ เอ่อ ขยาย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สาขาของเขาออกไปอีกอะ ก็ขยาย เอ่อ การทำธุรกิจของเขากว้างไปอีก ใช่ไหมคะ แต่ก่อน .net เนาะ พอมาเป็น .com เห็นไหมคะ เขากว้างมี อะไรมากขึ้น อ่ะ แต่พอมาเป็น .pi ยิ่งกว้างไปอีก เพราะเป็นเว็บสามอะเนาะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ นี่ครูดาพูดยาวไหมนี่ พอแล้วเนาะ ก็หลับฝันดีนะทุกๆท่าน แต่จริงๆตอนนี้ตีตีสองแล้วบ้านครูดาเนาะ ก็คุยกันเล่นๆนะคะ ถ้ามีคำไหนที่ผิดพลาดบ้างก็มองผ่านๆเนาะ เอาแต่เนื้อหาที่คุยเล่นกัน นะคะ คอมเมนต์มาได้ถ้าครูดาพูดผิดตรงไหนเนาะ